ให้เร็ว footwork ไว้ห้าให้เร็ว Footwork ไว้ดิหกเร็วๆเฮ้ยหน้าหันไปไหนคู่ต่อสู้พี่อยู่ตรงนี้หกเช็คไว้ดิ เจ็ด แปด ให้เร็ว footwork ไว้เก้า เสียงไม่มีเลย10อ้าวเปลี่ยนการ ข้างไหนบ้างนะครับพลิกไปทางไหนคู่ต่อสู้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมหน้ามองมาทางนี้พร้อมเช็คไว้หนึ่ง มองถูกต้องกลับคืน พร้อมสอง โอเคกลับมาคืนสาม เดินกลับมาเดินกลับมา เช็คไว้ step ไว้สี่ ช้าแล้วช้าแล้วเช็คไว้ ห้า เช็คไว้ดิ พอหนุ่มแก้มแดงเช็คไว้ หก อีกการด้วย เจ็ดเร็วๆแปด มองไปไหน เก้า มองไปไหนพี่ทิม10เอาเปลี่ยนการ์ด เอาเส้นสุดท้ายไปดื่มน้ำอีกรอบหนึ่งเตรียมขอเร็วๆนะครับเช็ค ขาก้าว เข้าไปปุ๊บบิดให้เร็วเข้าใจไหมหนึ่ง ไปทางไหนไปทางไหนทางไหน ยังไม่ได้ไปทางนู้น advance เนาะไปเร็วจังเลยไม่ได้บอกเลยพร้อมหนึ่ง ไปทางไหน ฉากขวา ฉากไปทางขวาก่อนหนึ่ง ให้เร็ว สอง โอเค สามให้เร็ว หน้าก้าวด้วยสี่ให้เร็ว ถอยไปไกลๆหน่อย ห้า footwork ไว้หก เช็ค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  เจ็ด รถอยู่กับโต๊ะ แปด อยู่สับปะรดอยู่ข้างบน เก้า บิดสะโพกตาม10เปลี่ยนข้างบิดเยอะๆครับลูก ทำไม่ดีไม่ต้องดื่มน้ำหรอกมั้งเนี่ยทำได้ดีเลย เช็คไว้เช็คไว้ หนึ่ง เอาใหม่หนึ่ง ให้เร็ว footwork สอง บิดเยอะๆบิดไปข้างหน้าสาม footwork ไว้สี่ เดี๋ยวเช็คไว้ ห้าขาก้าวมาปึ๊บบิดบิดมาบิดมา เนี่ยหน้าเราไปนู้น กลับไปคืน footwork ไว้ถอยไป หก บิดข้อเท้าตามปึ๊บกลับไปคืน เจ็ด ให้เร็วให้เร็วแปด เก้า มองด้วย10เป็นการ ขอท่าสองท่าสุดท้ายได้ไหมครับเฮ้ยท่าสุดท้ายแต่ขอ2เซต ได้ไหมหรือไม่ได้ถ้าไม่ได้จะเป็น4ท่า มันจะได้เตะ พอเมื่อกี้เรา move ออกข้างใช่ไหมครับ ต่อไป move ออกตรงข้ามบ้าง ปึ๊บหนึ่งเพื่อที่ว่าสมมุติเราชิดมาคู่ต่อสู้เตะฝั่งนู้นใช่ไหมแล้วเราไม่สามารถที่จะยกขาขวาได้ นอกจากเราเตะขาหน้าแต่ถ้าเราเตะขาหน้าเรามีโอกาสโดนคู่ต่อสู้เตะด้านข้างไหม เนี่ยสมมติคู่ต่อสู้เตะมาด้านเนี้ย เรา move ออกข้างไม่ได้เราโดนเตะไหมครับ โดนเตะเนาะแต่ถ้าเรายกขาหน้าเราโดนเตะได้ไหม นะ ตอบดังๆถ้าเรายกขาหน้าเรายังโดนคู่ต่อสู้เตะไหม
ได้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 
ได้ใช่ไหมเพราะนี่ขาคู่ต่อสู้เนี่ย ถ้าเราเตะขาหน้ายังโดนใช่ไหมครับแต่ถ้าจะไม่โดนเราก้าวขาไปปุ๊บแล้วเราบิดแบบเนี้ยเราโดนไหม ไม่โดนใช่ไหม
ไม่โดน
ลุกขึ้น
คู่ต่อสู้จะเตะมาแล้วพวกเราก็จะเตะได้
ห้าพร้อม เตรียม footwork ไว้สุดท้ายแล้ว ก่อนเตะเป้า เดี๋ยวให้พัก กี่นาทีดี เอา4ใช่ไหม
ค่ะ
5ใช่ไหมเดี๋ยวมาเป่ายิงฉุบแข่งกัน
ไม่
เป่ากับครูเนี่ย
ไม่
1 ชั่วโมงเยอะไป1 ชั่วโมงได้แต่อยู่ซ้อมเลิก2 ทุ่ม
หนึ่งจุด
พร้อมโอเคนะเช็คเตรียม
ไม่เอา5 นาทีเอา 1 นาทีก็พอแล้ว 1 นาที
5 นาทีโอเคไม่คุยไม่คุยไม่คุยให้เร็ว1ปุ๊บพลิกไปทางไหนพลิกไปตรงข้ามเอาไหม เมื่อกี้เราออกข้างต่อไปเราตรงข้าม เช็คคู่ต่อสู้เตะมาทางนี้ หลบยังไง ออกข้างนี้ใช่ไหมแล้วเราโต้กลับพร้อม เตรียม เราฉีกขาหลังไปทางซ้ายนะครับ เมื่อกี้เราฉีกไปขวาเราฉีกไปซ้ายบ้างหนึ่ง เฮ้ยข้างไหน ทีมทำถูกกลับคืน พร้อม เช็คไว้หนึ่ง ให้เร็วกลับมาคืน footwork ไว้สอง บิดเยอะๆขาหลังอ่ะ แบบนี้มันจะพ้นไหมเล่าสาม เนี่ยเห็นไหม พี่ออกข้างเยอะๆดิ พร้อมสี่ ให้เร็วเอาเร็วห้า บิดให้เร็วบิดให้เร็วขาวางปุ๊บเฮ้ยขาวางปุ๊บบิดเยอะๆเลย พร้อม หก กลับคืน footwork 7 8ติดขาขาอย่าลอย9ให้เร็วเช็คไว้10เปลี่ยน พร้อม footwork ไว้1มาทางขวามาทางขวามาทางขวา มาทางขวา ขาหลังมาทางขวา ไม่ใช่ไม่ใช่กาดซ้าย ไม่ใช่ดึงมันอีกทางหนึ่ง
นี่
เนี่ยเฮ้ยดูทอยดิ ทอยทำ พร้อมเตรียม1กลับคืนเช็คไว้2คนอื่นต้องเร็วกว่านี้นะคนนี้ช้ามากเลย3อย่าเต็มเท้าครับอย่าเต็มเท้าเด็ดขาดยก4 5 6 7 8บิดเร็วๆ9เช็คไว้10เปลี่ยนการ์ด อีกเซตเดียว ถึงจะให้พัก5นาทีพร้อมถ้าทำไม่ดีก็ทำต่อ1ด้านไหนทีมไม่มีสมาธิเลยนะ2บิดให้เร็วดิขาหน้าอย่าลอย3ขาแค่นี้เองก้าวมานี้ใช่ไหมครับแล้วบิดนี่ขาหน้ายังยกอยู่เลย3ไว้ footwork ไว้ footwork ไว้4บิดให้เร็ว5ไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยขาหน้าไปด้วย6ไม่ต้องถอยขาหลังเอ้ยไม่ต้องถอยขาหน้าพูดผิดขาเนี้ยเข้ามาในวงกลมก็อยู่วงกลมอย่างเดียว7กลับคืนแรงแล้วสะกิดขาดีไหมเช็คไว้8เร็วกว่านี้เช็คไว้9
ที่ไม่ต้องกระโดดงี้
10บิด
ไม่ต้องอย่างงี้เอาขาเข้าไปเฉย
ขาแค่วางไม่ต้องกระโดดขนาดนั้นเสียเวลาเหนื่อยด้วยเปลี่ยนการ์ดพร้อมพลิกไปทางไหน ไม่ใช่เปลี่ยนการ์ดแล้วพลิกไปทางไหน พลิกไปอีกทางหนึ่ง พร้อมเช็คไว้เปลี่ยนการ์ด การ์ดซ้าย1ให้เร็วกลับคืน footwork 2บิดขาหลังให้เร็ว3ขาหน้าอย่าลอยดิ4เฮ้ย3ให้เร็ว3บิดให้เร็วกว่านี้4 5ขาก้าวหน่อย6 ด แปด เสียงเบาแล้ว 9 10 มาเชิดโชว์ไป 5 นาที